ครับเอิร์ธพูดถึงการกลับมาติดทีมชาติครั้งนี้อีกครั้งครับมองว่าไงบ้าง
ครับ ส่วนตัวก็รู้สึกดีใจหรือแบบว่าเป็นภูมิใจทุกครั้งครับเป็นเกียรติ สำหรับตัวเองแล้วก็ครอบครัวด้วยครับ
ครับผม เราเป็นรุ่นพี่สุดฮะมองว่ายังไงบ้างครับ
ก็ไม่ยังไงนะครับก็คือเรามาเราก็ต้องปรับตัวเข้ากับน้องๆแล้วก็พูดคุยกันมันการเป็นทีมก็คือมันต้องทุกคนมันต้องคุยกันเข้าหากันได้ครับมันถึงจะแบบไปกันรอดอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม มองว่าเอเชียนเกมครั้งนี้เป็นยังไงบ้างครับผม
ครั้งนี้ก็ สำหรับตัวผู้เล่นที่มาก็ บางคนหรือบางมุมมองก็อาจจะคิดว่าไม่ครบตัวอาจจะแบบ เป็น จะอยู่ในทีมสโมสรอาจจะไม่ค่อยได้เล่นแต่พอมารวมร่วมซ้อมกันแล้วจริงๆก็น้องๆทุกคนก็ตั้งใจแล้วก็มีศักยภาพที่ดีก็คิดว่ารายการนี้ก็น่าจะ มีผลงานออกมาให้แฟนๆแบบว่า ได้รับชมได้ดีครับ
ครับผมสำหรับเอิร์ธมองว่าคู่แข่งร่วมสายฮะทั้งบาห์เรนเกาหลีรวมถึงคูเวตมองว่ายังไงบ้างครับ
ครับอย่างแรกเลยก็ไม่ประมาทครับก็คือแล้วเล่นตามเกมของเราตามแท็กติกที่โค้ชทีมงานของเราได้วางแผนไว้ครับผมก็ ยังไงก็เป็นแมตช์ต่อแมตช์ไปครับไม่คาดหวังแบบว่าจะไม่เอาความกดดันมาใส่ตัวพวกเราเองครับ
สุดท้ายฝากถึงแฟนบอลครับเอิร์ธ
ครับก็ยังไงก็ฝากถึงแฟนบอล พี่ๆที่ชอบดูบอลนะครับทุกคนก็อยากให้เข้ามา เชียร์รับชมผ่านช่องทาง ทีวีหรือเว็บหลายๆช่องทางที่มีถ่ายทอดนะครับก็พวกเราก็จะทำให้เต็มที่ครับผมก็หวังว่า มันจะเป็นวันที่ดีของเราครับ